มาครับเจอของแข็งครับวันนี้ครับ VRK ประทะกิวทัชมาฮาวครับกิวหลักแน่ๆนะครับ ผมขอสแกนไปบ้านบวกหนึ่งก่อนนะครับ ไม่มีงานง่ายอีกต่อไป <laughs> โอ้ บ้านบนนี่ต้องใช้เด็ดลมครับประมาณนี้นะ หายใจดังฮืดเลยครับ บ้านล่างเอาอะไรพวกมึงวะ ผมต้องชนะโดยการที่ไม่มีเกาะแตกจะไหวไหมวะ ต้องลองดูครับ จึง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 โอเคครับรอดนะครับ ขออนุญาตนะครับ เซตนี้ยังใช้ได้ดีนะครับ อย่าแพ้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับถ้าผิดพลาดอะไรก็ยังจะมีเดทชุบแล้วก็แชร์เลือดทั้งทีมให้นะครับ แต่ว่าถามว่ามีความเสี่ยงไหมก็มีนะครับ แต่จะมีความเสี่ยงน้อยกว่าถ้าเอา พัดมานะครับ โอเคครับ ไม่ควรออโต้นะเพราะว่าไม่มีฮิวนะครับเดี๋ยวพัดเจ้าอีฟรีจะตายละ โอเคครับได้ผลนะครับทีมนี้ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยไอ้ทีมล่างนี่ งานช้างหน่อยครับ โปรโมทคลิป รีวิว monster ของเฮียทัศน์ด้วยนะครับเจ้าแพนด้าน้ำนะอย่าลืมไปชมกันนะครับ ทีมนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากการกันบ้านของทีมกิวมังกรครับโหดมากครับ เชดโด โหโคตรแรงครับ โชคดีที่ไม่มีเกาะแตกนะครับ ขออนุญาตแล้วกัน อยากได้สตันมันนะครับ แพนด้าน้ำจะมีอะไรมีพิษสงอะไรไหม โอ้โห มีจริงๆครับ สตันไหม โอ้โหโชคดีที่มัน งั้นเอามึงนี่แหละครับ เชี่ยเชี่ยโอ้โห เอ็กต้า3ทีครับ ถ้าทางผมจะเสีย เสียจริงๆด้วยครับ แล้วเสียตัวฮิวไปด้วยครับ อย่าฮิวนะเว้ย เออมันต้องงี้ เออพอไหวครับอย่างนี้พอไหว ไหวหรือว่าไม่มีฮิวแม่งโคตรสวยเลยครับ ระดมพิษเลยครับ สตันเถอะลูก สตันเถอะมึง เชี่ยไม่ฮิวโอ้โหมันไม่ฮิวยิง อย่าทำอะไรเพิ่มนะขอร้อง กูจะสู้มึงไม่ไหวแล้ว นะ ตายดีๆเหอะมึงโอ้โห นะเสียบีสมองไฟไปครับ กำลังสำคัญเลยครับ เรียกว่าคุ้มค่าอยู่นะ ทีมมนผมยังไม่เสียทรัพยากรนะครับก็ใช้ทีมหลักนะครับ
You took my love, then gave it back.
แล้วก็
It's yours to leave, but it won't keep me from this heart. And I'll try to get
เสียดายครับ ถ้าเมื่อกี้บีดไฟยังอยู่บ้านนี้จะหมูกว่านี้ครับ แบบนี้พอได้ครับ ฆ่าเจ้าฟีดน้ำนี่แหละครับ เคาน์เตอร์ไหม วะครับ ไม่กล้าตีแม่งต่อเลยว่ะ เดี๋ยวแม่งสวนมาเสียเลือดฟรีนะครับ คงไม่มีอะไรแล้วนะ ขอบับดาบหน่อยแล้วกันนะครับ โหแรงเหมือนกันนะครับ เจ้า อีฟีน้ำมันน่าจะตายด้วยตัวเองแน่นอนนะครับ เราก็ไปโฟกัส โอเค อ่ะ ไม่ตายว่ะ ไม่ตายส่งเคราะห์ให้ครับ เดี๋ยวตัวเดียวก็ยังอันตรายนะครับ เจ้าวูฟเนี่ย มันจะตายด้วยเอ็กต้าเราเองนี่แหละครับ โอเคนะครับ บ้านแรก เหนื่อยบ้านสองหน่อยครับ ผมฆ่าเจ้าลิงก่อนครับ ลิงผมได้เก็บ damage เลยครับ สบายสบาย บวก3แล้ว แทงเข้าไปครับ มันไม่มี โอ้โห งานนี้หมูเลยครับ ผมห้ามหิวก่อนดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวบีสมองมันจะหิวครับ โอ้แม่งไม่หิวเพื่อนว่ะเฮ้ย โอ้โหแม่งรัวๆเลยครับ ผมจะเสียลิงไฟไหมเนี่ย เอาดิ ขอดูเลือดหน่อยแล้วกัน สตันไหม โอเคครับโชคดีโชคดีโชคดี โอเคอนูบิส ช้าไปหน่อยนะลูก โอ้โหลิงไอ้บอลน้ำมัน ป่วนโคตรๆเลยครับ โอ้โหคิวใครไม่ได้เลยครับ ดูสิครับแม่งโคตรแสบอะบอลน้ำ ผมจะสตันหรือเกาะแตกดี ลุ้นสตันดีกว่าเอ้ย ยะ รอดเว้ย ฮิวดีกว่าครับ ผมห้ามฮิวก่อนเดี๋ยวมันจะฮิวตัวเองครับ เวลามันเข้าตาจนมันจะฮิวครับ ไม่ฮิวไม่ฮิว เอ้ยผมยังไม่เห็นมันฮิวเลยอะบีสมองมันเปลี่ยนไปหรือเปล่า <laughs> มันฮิวแล้วเว้ยแต่ฮิวไม่ได้เว้ยวาย นี่สวนแม่งเลยครับ ผมได้ฮิวแล้ว เหมือนกับอนูบิสไฟมันเกิดมาเพื่อสู้กับตระกูลบีดมองทั้งหลายอะครับ สำหรับผมนะ เชี่ย ตายแล้วครับแม่งโอ้โหอันนี้มันเกินความ คาดหมายจริงๆครับ โอเค เอ้ย แต่บอลน้ำมันเก่งแบบ <laughs> เชี่ยเลยครับ เป็นตัวเที่ยวที่ผมว่าแม่ง มึงปรับเหอะครับ <laughs> คนมีไม่มีแม่งต่างกันเยอะที่ดูครับดู หลายครั้งที่ผมโดนบอลน้ำฆ่าตายนะครับ งองแงโคตรๆผม <laughs> ตายซะมึง โอเคครับก็บวก2ไปแล้วครับเรามาดูท้าทายบวก3กันดูครับ ทฤษฎีเดิมนะครับ ลองดูครับ แต่เชี่ยบ้านล่างนี่สิ ผมเคยโดนวาน้ำฆ่าตายบ่อยมาก ผมเลยแหยงครับ แล้วนี่มีทั้งวาน้ำทั้ง แต่คนเราอย่ากลัวครับ มา วางระเบิดไม่ติด ตี ตี ตีลุม โอเคนะครับ แล้วผมยิง เจ้าออโลมนะครับ ปึ้งปึ้งปึ้ง แล้วผมก็สาดท่านี้มันน่าจะ ไม่ตายเว้ย เชี่ยแม่งเลือดเยอะว่ะ แล้วเดี๋ยวมันชุบนะครับ ผมก็จะฆ่าไอ้เจ้า ออลมต่อนะครับ ห้ามฮิว ไม่ติดว่ะ เซ็ง ไม่เป็นไรลุมไปเลยครับ เชียแล้ว ปึ้ง เอ็กต้าเถอะลูก โอ้แม่งไม่เอ็กต้าอีกครับ โดนทุกดอกทุกอย่าง ลบบัฟอีก สตันอีก เชี่ย อันนี้สุดพลังผมแล้วครับ เอ็กต้า โอ้โห ไม่ใช่มึง <laughs> กูขอโทษ เรียบร้อยครับ ยังพอมีอยู่ในเส้นทางนะครับ อย่าเพิ่งตาย เชี่ยตายไปแล้วครับ Yes Yes นะครับ ครั้งแรกที่ กำลังจะทำสถิติตัวเองก็คือชนะทัชมาฮาล3ครั้งได้ครับ ปกตินี่ <laughs> ดรอรัวๆครับ ผมเมื่อคืนกั้นใจใส่รูนหลายตัวมากเลยครับ แต่ก็ยังไม่ได้หยิบมาใช้ในงานนี้นะครับ เห็นไหมว่าบอลน้ำมันโกงครับ ยิงหน้าสั่นเลยครับ เชี่ย โคตรสวยเลยครับ ดีนะมันดูดเลือดโอ้โหไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่น่าไหวแล้วครับ ดูครับ ดูความโหดมันครับ แม่งเอ้ยจะทำ3วินซะหน่อยครับ แต่บ้านนี้มัน โหดจริงครับ เออ แล้วแม่งโหด สุดๆครับ น่าจะเลือกทีมที่ดีกว่านี้มานะครับ ไม่ปลอดภัยเลยแม่งโหดจริง ก็2 win 1 draw กับ กิลทัชมาฮาวก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับ ถึงเวลาต้องอัพเสา Guild War แล้วล่ะนะครับโอเคหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกันนะครับสำหรับ Guild War Battle ครั้งนี้นะครับ ค่อนข้างจะ มี สิ่งดีๆนะที่เทคนิคดีๆที่ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับโอเควันนี้ผมไปละสวัสดีครับ